วาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ ซึ่งเครื่องที่สั่งมานะฮะก็ มาแล้วนะครับ ไปรับเองนะครับ เป็นเครื่องอบผ้านะฮะของ ยี่ห้อ ที ซี แอล นะครับเนี่ย มากล่องอย่างนี้นะครับ นะ อันนี้รุ่นนะครับ TCL WT ศูนย์เก้า เค เอฟ ดี วาย ดับเบิลยู นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับจะทำการ ก็เรียกว่าแกะกล่องดูนะว่า มีลักษณะอย่างไรนะฮะ ก็ต้องสองคนนะครับ เวลายกนะว่า ก็ หนักอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ในการสั่งออนไลน์ข้อดีก็คือหนึ่ง มีส่วนลดส่วนลดนะครับ จาก แคมเปญต่างๆนะครับซึ่งทาง ท่านลูกค้าก็สามารถ เลือก แคมเปญจาก แพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับ ซึ่งผมจะไม่แนะนำนะ ว่าแพลตฟอร์มตัวไหนนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนะครับมันจะมีแบบฟอร์ม เยอะอยู่นะครับ ประมาณนี้ฮะ ก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณ ก็หลายกิโลเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูคืนนี้นะฮะว่ายังไงนะ